ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ supply แล้วนะครับ ต้องเอื้อมไปเสียบ ขออนุญาตนะครับ เสียบไม่ถึง จอใหญ่ โอเคนะครับ ผมเสียบ supply เลยนะครับ นี่ครับช็อตนะครับ ผมไม่ได้สอนนะครับ เพื่อนๆแต่ว่าให้เป็นแนวทางนะครับ ผมจะวัดเฟสก่อนเลย อ่าเฟสช็อตนะครับ ช็อตหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราต้องหาตัวช็อตออกก่อนสวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์สำหรับคลิปนี้มาซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ พี ซี เป็น all in one นะครับ ก็เรียก all in one นะครับ มีจอมีมีจอมีบอร์ดในในในอันเดียวกันเลยนะครับ อาการคือเปิดไม่ติด แต่เปิดไม่ติดเป็นยังไง โมเดลยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมวิธีการดูโมเดลของรุ่นนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ ดูดูด้านใต้ของของเขานะครับ เป็น HP All in One Pc อ่าโมเดลเป็น สองสองขีด B อันนี้นะครับ ปลายนิ้วผมเลยตรงนี้นะครับ จะมองไม่ค่อยชัด HP สองสองขีด B สองศูนย์หก D หนักครับ ยกนานๆหนัก โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขยับมานิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆดู ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดู supply ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ supply แล้วนะครับ ต้องเอื้อมไปเสียบ ขออนุญาตนะครับ เสียบไม่ถึง จอใหญ่ โอเคนะครับ ผมเสียบ supply เลยนะครับ นี่ครับช็อตนะครับช็อตห้าแอมป์ช็อตเต็ม max นะครับ supply มีเท่าไหร่ก็ช็อตเต็มนะครับ แบบนี้เปิดไม่ติดแน่นอน เพราะเมนบอร์ดช็อตนะครับ อ่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าผมเสียบแล้วทำไมผมถึงได้ไม่เปิดเครื่องนะครับ แต่เพื่อนๆดูนะครับทำไมช็อตห้าแอมป์เป็นยังไงนะครับ คือระหว่างดำนะครับดำคือลบ แดงคือบวกเนี่ยครับ ชนกันแบบนี้เลยเนี่ยครับนี่ครับห้าแอมป์อย่างนี้ห้าแอมป์นะครับ คือห้าแอมป์ของผมคือ supply แบบผมมีห้าแอมป์นะครับเห็นไหมครับ กระแสมีห้าแอมป์อันนี้ช็อตเต็ม max อย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ คือเมนบอร์ดช็อตแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดแกะเครื่องกันครับ ว่าเป็นที่อะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมได้แกะเครื่องออกมาแล้วนะครับ แกะอ่าเมนบอร์ดออกมาเรียบร้อยถอดออกมาแล้วนะครับแกะถอดรื้อนะครับ ไม่รู้จะใช้คำไหนนะครับใช้คำประมาณนี้แหละครับ อันดับแรกเลยผมจะวัด แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ก่อนนะครับว่ามีไฟไหม มันไม่เกี่ยวหรอกครับแต่ผมถ้าถ้ามันหมดผมจะได้เปลี่ยนเลยผมจะได้ทำไปทีละขั้นตอน โอเคนะครับมีไฟสามโวลต์นะครับ โอเค ขั้นตอนถัดไปผมจะวัดนะครับ ผมจะวัดอ่า คอย L นะครับ คอย L อ่าว่าโอห์มต่ำไหมสาเหตุที่ได้วัดคอย L ก็ผ่านมาจาก พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็เฟสตัวบนเฟสตัวล่าง คอย L C ลงกราวนะครับ ผมก็เลยวัด คอยแล้วกันนะครับคอยไหนโอห์มต่ำก็ ก็จะมีเสียงดังอย่างนี้นะครับ นี่ครับคือเสียงดังอย่างนี้ของมิเตอร์ฟุกก็อยู่ประมาณสามสิบโอห์มหรือยี่สิบโอห์มนี่แหละครับโดยประมาณ วัดเลยนะครับคอย L นี้ไม่ต่ำนะครับเดี๋ยวผมถอยปลายมิเตอร์นะครับคอย L นี้นะครับไม่ต่ำ อันนี้ก็ไม่ต่ำนะครับ อันนี้ไม่ต่ำครับ โอเคคอยนี้นะครับต่ำนะครับสาเหตุที่ต่ำเดี๋ยวผมจะวัดอีกคอยอ่าโอเคสองคอยนี้ต่ำแน่นอนเพราะว่าสาเหตุที่ต่ำน่าจะเป็นของไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู เขาโอห์มต่ำอยู่แล้ว อันนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ คือต่ำโดยปกติของเขา อ่าอันนี้ก็ไม่ต่ำอันนี้ก็น่าจะเป็น <coughs> คอยเลี้ยงแรมนะครับเลี้ยงแรมถ้าใกล้อันไหนผมก็ติดสารนิฐานเป็นของอันนั้นนะครับ รุ่นนี้น่าจะไม่มีวงจรซะด้วยนะครับ โอเค และอ่าเดี๋ยวผมจะวัดนี้นะครับ อ่าอ่านี่นี่ต่ำต่ำแน่นอนครับ ต่ำไหม ผมจับกราวไม่ได้นะบ่ะ อ่าต่ำแน่นอนครับอันนี้ อันนี้ ต่ำไหม อ่าอันนี้ก็ต่ำนะครับ สังเกตว่าทำไมผมถึงได้บอกว่าโอห์มนี้คอยออยนี้โอห์มต่ำเพราะ C นะครับ C ก็จะเขียนว่า สามสามศูนย์ อ่า หกจุดสาม โวลต์นะครับถ้า หกจุดสาม โวลต์เนี่ยชุดนี้ต้องเป็นไฟชุดที่สองนะครับหลังจากสิบเก้าเข้ามาแล้วเนี่ย ชุดที่สองของเขาคือสามโวลต์ห้าโวลต์ always นะครับ ไม่มีวงจรหรอกครับผมสันนิษฐานนะครับ อ่ะคอยนี้ดู อ่า ไม่ต่ำครับ โอเค คอยนี้โอห์มสองคอยนั้นโอห์มต่ำนะครับเดี๋ยวผม mark ไว้ก่อน <coughs> แล้วเดี๋ยวผมจะ ผม mark เลยนะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะมา scope ไล่วงจรชุดตรงนี้นะครับมันต้องมีอุปกรณ์ตัวไหนที่ช็อตนะครับ ทีนี้มาวัดอุปกรณ์ที่ช็อตในบอร์ดเลย ในบอร์ดก่อน ผมก็ไล่เนี่ยแต่ผมจะไล่ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้สอนนะครับเพื่อนๆแต่ว่าให้เป็นแนวทางนะครับ ผมจะวัดเฟสก่อนเลย อ่าเฟสช็อตนะครับ ช็อตหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราต้องหาตัวช็อตออกก่อน อ่ามันจะช็อตทั้งหมดแหละครับถ้า ช็อต ชุดนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคชุดนี้นะครับ เฟสนี้ไม่ช็อต อ่าโอเคผมคิดว่าผมน่าจะเจอแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตส่อง microscope ดูและ ดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันดีกว่า หรือยังไงอ่ะเดี๋ยวผม cap เลยดีกว่าไม่ต้องขึ้นภาพนะครับ นี่ครับ โอเคแต่ผม จะเปลี่ยนตัวนี้ครับผมมั่นใจตัวนี้ว่าเสียนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเลย ครับท่านผู้ชมครับผมได้จัดเรียงระบบไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนตัวเสียเข้าไปแล้ว เปลี่ยนตัวเสียออกมานะครับไม่ใช่เปลี่ยนตัวเสียเข้าไปทีนี้ผมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับว่าขึ้นภาพไหมนะครับ ตอนนี้ผม ใช้ supply นะครับผมต่อบอร์ดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ กด on มาแล้วนะครับ ศูนย์จุดหก เดี๋ยวผมขยับให้เพื่อนๆดู power ด้วยนะครับใส่ ยู เอส บี tester เข้าไปด้วย นี่ครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ อ่า นี่ เพื่อนๆมองเห็นนะครับ นี่มีโลโก้ เอช พี มาแล้วนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดเลย คือรุ่นนี้ต้องประกอบนะครับเพื่อ test นะครับไม่งั้นเขาจะไม่ขึ้นภาพให้เรานะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้เสร็จเลยนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามีส่วนไหนที่เสียหายบ้างยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมประกอบเลยนะครับแล้วมาดูกระแสกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับท่านผู้ชมครับผมได้ ประกอบเครื่องแล้วนะครับ อ่าผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ กระแส standby ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับกดเปิดเครื่อง อ่าโอเค นี่ครับ กระแสมานะครับ ศูนย์จุดหก รอสักครู่นะครับ ยู เอส บี tester ลองแล้วครับกระแสขึ้นภาพ ศูนย์จุดหก นะครับ มา หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม นะครับภาพมาแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องลูกค้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ก็เลยอาจจะช้าหน่อยหนึ่งครับ ผมใส่ ยู เอส บี Tester เข้าไปด้วยนะครับ จะวุ่นวายหน่อยนะครับ เครื่องนี้เป็น ซี พี ยู Core ไอ สาม Gen เจ็ด นะครับ ท่านลูกค้าส่งมาจากอำเภอชัยบุรีเหมือนกันนะครับ เครื่องนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย ซี พี ยู ไว้ก่อน นี่เข้า โอ เอส แล้วครับ ก็ไม่ถึงกับว่าช้ามากหรอกครับ ท่านลูกค้าเพิ่มแรมมาเป็นแปดจิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ รุ่นนี้ ดี ดี อาร์ สี่ แต่จริงๆผมแนะนำให้ลูกค้าใส่แบบ เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี จะเร็วมากครับ นี่รอสักครู่นะครับ เพื่อนๆ ต้องใจเย็นๆหน่อย โอเคนะครับ เข้า โอ เอส แล้ว เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับ เว็บแคมใช้ได้ไหม ลำโพงดังไหม Wi-Fi ใช้งานปกติไหมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปของผมจบแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับ มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาถามราคาก่อนซ่อมได้ครับ จริงๆสามารถแอดไลน์ดีกว่านะครับ จะได้ส่งรูปอาการเสียนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ